คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัย1,000,000%รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผมซาโวนะครับวันนี้ครับคือ TFT 84.10 นะครับที่จะเข้าในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับในวันพุธที่ 15 นะครับอาจจะมี late บ้างนะครับสำหรับทางมือถือก็ต้องรอกันติดตามไปนะครับโดยมาดูเรื่องของระบบกันก่อนนะครับจะมีเรื่องของ orb นะครับที่เป็น orb รุ้งฮะบอกว่าจะไม่มีวัน drop มาแล้วนะครับใน stage 2ที่เป็นน้องปูหินนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเร็วเกินไปหน่อยนะฮะแต่ว่าจะมีการนะครับเพิ่มมูลค่าของ orb รุ้งมากเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับจากมูลค่าประมาณ24 โกจะเป็น40 โกเลยนะครับแล้วก็จะโอกาส drop จริงๆเนี่ยก็จะน้อยลงเข้าไปอีกนะฮะก็คือไม่ drop ใน stage 2แล้วแน่นอนโอกาสออกก็น้อยลงแต่ว่าของที่ได้นะครับก็จะ rare ขึ้นใน Double Up นะครับมีการบอกว่าผู้เล่นนะครับจะมีการแบบลำดับการออกของไปหยิบตัวละครในเก้าอี้ดนตรีน่าจะแบบสุ่มได้ดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าอันนี้หมายความว่าไงครับของ Double Up อันนี้เป็นตารางของทางฝั่งของ Prismatic Orb นะครับหรือคือ Orb Blue นั่นเองนะฮะก็จะแบบมี Artifact Anvil นะครับมี Master Upgrade ที่ทำให้ไอเทมนะครับกลายเป็นแสงสีทองมีตัวละคร4 บาท 2 ดาว Artifact Anvil มี Top Trade มีแชมป์ดูปสีทอง 2 อันดู rare มากขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็ดูดีมากขึ้นเยอะซึ่งเอาจริงสมัยตอนที่เล่นเซิร์ฟ test ผมได้ orb ลุงนี่คือ มันก็ดูรวยนะมันดูได้แบบ Master Upgrade มันดูได้ของได้แบบดีมากเหมือนจะมีการ nerf ของข้างในนะครับตอนที่ออกมาจากเซิร์ฟจริงมั้งเอาเป็นว่าครับหลังจากนี้ครับของที่ได้จาก orb รุกน่าจะโคตรดีมากๆแต่ว่าโอกาสออกน่าจะน้อยลงเยอะเลยครับ มาดูเรื่องของระบบเผ่าและคลาสนะครับเบเฮมอสนะครับมีการ buff ที่นานขึ้นนะครับ buff เวลาเบเฮมอสตายและเพื่อนเบเฮมอสข้างๆจะได้เกาะและการเวทมากขึ้นนะครับและมีการ buff เบเฮมอส6มากเข้าไปอีกซึ่งนานๆทีผมจะเห็นคนเล่นนะครับนอกจากคนแบบมี Augment Chain หรือว่า raid boss ครับผม Exalted นะครับ damage ที่เพิ่มโดยพื้นฐานนะครับจะเพิ่มเป็น 7% เป็นการ buff Exalted โดยรวมเลยทีเดียวครับผมก็คือปกติ Exalted จะมีการ buff damage ทั้งทีมพื้นฐานบวกกับเลเวล 1% ใช่ไหมครับตอนนี้ครับเริ่มมาก็จะเป็นบวก 7% เลยถ้าคุณอยู่เลเวล5ก็จะเป็น5บวก7ก็จะเป็นบวก damage 12% อะไรนี้นะครับซึ่งถือว่าโคตรดี Ghostly นะครับการใช้การโจมตีหรือว่าการโดนโจมตีนะครับจะเหลือแค่5ครั้งนะครับในการเรียกผีขึ้นมาถือเป็นการ buff Ghostly นะครับ Ghostly มันจะงงหน่อยเหมือนกับตอนแรกทีมงานบอกว่าตัวละครที่แบบโดนผีหลอกและจะโดน damage มากขึ้นจะโดน damage มาจากแค่เผ่า Ghostly เท่านั้นและเหมือนกับมันมาจริงๆใน patch ที่แล้วและทีมงานบอกว่ามัน bug มัน bug มัน bug แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวแก้ให้สรุปก็คือตอนแรกเขาจะบอกว่า Ghostly จะ ขึ้นอยู่กับตัวละครเผ่า Ghostly เท่านั้น Ghostly เซนนาก็จะเล่นไม่ได้ Ghostly นาก็จะเล่นไม่ได้ เขาจะทำคล้ายๆกับเผ่า Heavenly ครับ ปัจจุบันก็เหมือนกับแบบน่าจะ rollback แล้วแล้วก็แบบเออเล่นได้ปกติเลย ตัวละครที่ไม่ใช่ Ghostly ก็จะ damage Ghostly เข้าอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ ถือว่างงดีครับ แต่ก็ได้ buff มานะครับ Ghostly Ink Shadow นะครับ มีการเพิ่ม damage ที่ทำได้ และก็ damage ที่ลดได้นะครับ ที่ Ink Shadow 5 ครับผม ซึ่งหายไปจาก meta พอสมควร เนื่องจากว่าไคซ่านะครับไปอยู่ comp อื่นเหมือนจะเก่งกว่าเยอะ Mythic ครับมีการเพิ่ม damage พื้นฐานนะครับของพวกพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีที่ 3 5 แล้วก็ 7 นะครับ ถ้าเป็น 10 มันจะแบบบวกคูณอยู่แล้วนะฮะ Porcelain ครับโดน nerf ในที่สุดนะครับหนึ่งในเผ่าที่โกงที่สุดใน TFT เซตนี้นะครับมีการลดเปอร์เซ็นต์ damage ที่ลดได้นะครับหลังจากใช้ skill แล้วก็มีการลดความเร็วโจมตีนะครับของหลังจากการใช้ skill ที่ Porcelain 4นะครับ Porcelain 2 กับ 6 ไม่โดนครับริปเปอร์นะครับหลังจากที่ไม่ได้แตะมาสักพักหนึ่งนะครับมีการเพิ่มโอกาส crit นะครับแล้วก็มีการเพิ่ม damage true damage ที่เป็นเลือดไหลของริปเปอร์4นะครับที่ก็แทบไม่เห็นคนเล่นแล้วครับ sniper ครับมีการเพิ่ม damage ต่อช่องนะครับถือว่าเป็นการ buff แอช buff เซนนา buff ตัวละครแนว sniper นะครับโดยรวมเลย Story Weaver นะครับมีการเพิ่ม damage ของเคลนะครับที่ Story 5นะฮะแล้วก็มีเคลแดงเหมือนจะมีการ buff นะครับแล้วก็มีการ buff เคลชุบชีวิตนะครับใช้เวลาในการชุบเหลือแค่ 7 วิเท่านั้น นานๆทีผมจะเห็นเคลใช้ชุบชีวิตนะฮะนานๆที Trick Shot นะครับมีการลดนะครับ damage ที่ชิ่งนะฮะของ Trick Shot 4 ลงมานะครับผมก็ถือว่าทำให้ Trick Shot 4 ที่จะเป็น comp ไคสะโดนหยุดสักนิดนึง แต่ว่าโดยรวมครับก็คิดไว้เล่นได้อยู่ต่อไปอัมโบร4กับ 6 นะครับ มีการโดน nerf โล่นะครับที่ได้ตอนเริ่มเกมโล่อัมโบรครับมันจะโกงมาก มันจะให้ตัวละครในช่องใช่ไหมฮะ และประเด็นคือมันจะไม่หายเลย มันจะโกงที่อัมโบร6ก็คือตัวละครทุกตัวในทีมจะได้รับโล่แบบถ้าเป็น 6 ก็ 1,000 นะครับที่แบบไม่ได้หายอะไรอย่างนี้มันจะโกงมากครับ เหลือแค่900 นะครับสำหรับอัมโบร6แล้วก็หายไป 50 นะครับที่อัมโบร4มีผลเล็กน้อยครับแต่คิดว่าโล่ก็ยังเยอะอยู่ดีวาเดนครับมีการลด damage ที่จะได้รับนะครับตอนเริ่มเกมมากขึ้น และก็มีการลด base damage ที่จะได้รับนะครับพอสมควร มาดูตัวละครนะครับ ปัญหาแรกครับผมอาริฮะอาริเอาจริงถ้าใครเคยเล่นแรด เฟดแล้วลองให้อาริถือของครับนางเก่งอยู่แล้ว นางเก่งมาก และก็ตอนนี้ครับได้รับ buff ทุกดาวเลย นะครับระเบิดของออฟนะครับตอนที่ปาไปแล้วก็ระเบิดโดยรอบนะครับได้รับ buff เยอะพอสมควรเลยฮะเอาจริงเราจะดูประมาณแค่อาริ2ดาวนะครับ เพราะว่า patch นี้ผมมองว่าไดแอดซินด้าจะเก่งมากๆ เพราะว่าตัวอื่นจะโดน nerf นะฮะอาริครับเก่งต่อไปอันนี้คือred flag ที่ 1 มันไม่จำเป็นต้อง buff อารีนะ เพราะว่าอารีมันเก่งอยู่แล้ว และ comp ซินด้าในปัจจุบันก็เป็น comp ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ใน top meta หลังจากช่วง patch ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ การที่ buff ตัวละครถือของที่ตอนนี้ผมคิดว่าเก่งพอสมควรมากๆเลยอาริสามารถ burst ตุ้มอาริ2ดาว burst ตุ้มตุ้มตัวละครมันจะหายมันจะเก่งมากใช่ไหมฮะนางได้ buff มากกว่าเดิมเนี่ยผมคิดว่านางจะถือของได้ดีมากขึ้น และ comp เฟสซินด้าก็จะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมมากเข้าไปอีกครับ จะเป็นยังไงมารอดูกันครับ คือผมไม่ได้มองว่าอาริ3ดาวมันจะเล่นได้ เพราะว่าอาริ3ดาวมันขึ้นอยู่กับยาโอะใช่ไหมฮะ เพราะมันเล่นได้ด้วยกันไหม แต่ว่าอาริ2ดาวครับ มันจะถือของให้กับซินด้าได้โคตรดี หรือแม้กระทั่งอาร์คานิสนะครับ ถ้ามันมี เราพูดกันมาหลายแผนแล้วว่าอาร์คานิส6มาแน่นอน แล้วมันก็ไม่เคยมาสักที การเลนครับมีการลด mana สูงสุดครับ ถ้าใครชอบเป็นการเลน augment ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แจ็คครับมีการเพิ่มเกราะแล้วก็การเวทนะครับตอนทำการควงกระบองนะฮะก็ถือว่าจะเหมาะเป็นตัวแทงได้ดีขึ้น เพราะปัจจุบันครับแจ็คเหมือนจะแทงแต่ก็ไม่เชิงแทงแต่ว่าตัวละครมา1บาทเลยอาจจะแบบ มีแค่เผ่าไว้ได้ก็อาจจะโกงแล้วฮะโคบุโกะครับมีการลด mana สูงสุดนะครับลงมา 10 หน่วยเหมือนกับการเล่นก็ใครชอบเล่นโคบุโกะ augment carry ก็จะชอบเหมือนกันนะครับ เล็กไซครับมีการลด mana สูงสุด และก็มีการเพิ่มนะครับเกราะและการเวทด้วยนะฮะตอนใช้ skill เป็นตัวละคร1บาทที่ CCD และเป็นเผ่าที่แท้งจ๋าๆเลยครับเป็นไดแอดและ bruiser นั่นหมายความว่านะครับตอนนี้ครับณตอนนี้เพียงแค่ 2 ตัว phase ซินด้าต้นเกมดูดีขึ้นมากเลยครับผม oh my god แล้วมันก็ได้ buff ครับยาสุโอะนะฮะตัวละครที่ 3 ใน phase ซินด้า แล้วก็เอาจริงก็เป็นทางฝั่งของอารีไฮเปอร์โลด้วยนะครับโอ้ครับมีการได้ buff เหมือนจะคืนมาจากช่วงแผนแรกนะครับที่โดน nerf มีการนะครับให้อาโล่นะครับเริ่มต้นเยอะขึ้นนะครับของยาสุโอะตอนใช้ skill แต่ว่านะครับใน phase โบนัสนะครับมีการลดโล่โดยรวมลงมา 50 นะครับเพราะว่าต้นเกมยาโอะคู่กับแบบเทรชนะครับถ้าได้มันจะถึกมากนะครับแล้ว phase ซินด้าก็จะโกง แต่ประเด็นคือพี่แก buff คืนให้ครับนั่นหมายความว่ายาโอะก็จะเก่งในตัวเองมากขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณได้อาริ2ยาโอ2เล็กไซ2ต้นเกมคุณจะโหดมากกว่าปัจจุบันใน Dryad Phase แล้วครับเขาทำเหมือนกับ Dryad Phase ไม่ได้อยู่ใน meta เหมือนกับมันเล่นแค่จีนและแบบไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟหลัก ผมคิดว่าตอนนี้ครับ comp ยาโออาจจะพอกลับมาได้แล้วยาโออาริแล้วก็ไฮเปอร์โลที่ง่ายกว่าคือการให้ยาโออาริแล้วก็เล็กไซเป็นตัวละครต้นเกมอยู่แล้วด้วยนะฮะ ในการไป comp phase ซินด้าที่ดีกว่าเดิม จะเป็นยังไงลองดูกันครับผม ทีมงานไม่ได้ดูแบบแข่งของเซิร์ฟไทยหรอเขาไม่ได้ดูหรอ ทีมงานของเมืองนอกเขาไม่ได้ดูหรอว่าคนเล่น phase ซินด้าเยอะขนาดทีมงานเขาไม่เล่นเกมหรอว่า phase ซินด้ามันเยอะมากแล้วมันเก่งอยู่แล้วมันโอเคเลย มันโอเคอยู่แล้วเอาจริงไม่ต้องยุ่งเลยก็ได้มันเก่งของมันอยู่แล้วอะ เอทอครับมีการเพิ่มความเร็วโจมตี มีการลด mana สูงสุดมาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ก็ trade มากับการที่การ heal นะครับก็จะลดลงเยอะพอสมควรเหมือนกัน น่าจะเน้นให้แบบมี damage ทางแบบ skill มากกว่าการที่จะให้ heal ตลอดกาลนะฮะ นาครับ อ่ะ ดีครับ ถ้านาได้ buff ก็คือต้นเกม 4 ตัวของ comp Dryad Phase ก็ได้ buff เกือบหมดแล้วฮะ นาครับมีการลดพลังโจมตีนะครับ ต่อ stack ของ passive นะครับ ก็คือเป็นการ nerf comp นา แต่ว่าประเด็นคือนาเป็นตัวละครที่เราใช้ในการ tank comp Dryad ซินด้าฮะ Oh my god Oh my god สโลนมึงมาเล่นเกมสโลนมึงแค่มาเล่นเกม และมึงจะรู้ว่าที่มึงทำ5ตัวเนี่ย มึง buff ไปแล้ว 4 ตัวเนี่ยต้นเกมของเฟสซินด้าอาจจะ nerf ซินด้าท้ายเกมก็ได้บุ๊กบุ๊กใจเย็นๆบุ๊กคินเดตครับมีการเพิ่มพลังเวทของ skill นะครับในธนูอันแรกนะฮะก็คือมีการ buff ทุกดาวเลย ใช่ครับ 4 จาก 5 ตัวนะฮะก็คือมีแค่ยกเว้นนาครับสำหรับเฟสไดแอดต้นเกมได้รับ buff ทุกตัวไปเลยครับผม อาริโอไดแอดทางฝั่งก็มีคินเดตแล้วก็มีทางฝั่งของเล็กไซได้รับ buff หมดเลยครับ buff ที่ดีด้วย buff damage ของตัวละคร backline นะฮะแล้วก็ต้นเกมนะครับก็กองหน้าเล็กไซยาโอก็จะแทงได้ดีมากขึ้น ต้นเกมน่าจะ strong เกินไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเขาจะ nerf ซินด้าหรือเปล่า ไม่งั้นท้ายเกมนี่คือส่งเสิร์ฟไม้นี่คือโคตรสบายเลยครับ comp มันเก่งอยู่แล้วอะ comp มันเล่นได้ดีด้วยแล้วมันเล่นง่ายด้วยเพราะมันแค่ใช้เฟสหวังว่าจะมีการปรับเพิ่มเติมมันมีการ nerf เฟสปะไม่มีเนาะต้นเกม มันมีการ nerf เผาเฟสปะไม่มีใช่ไหม เนโกะครับมีการเพิ่มการ heal ของเนโกะนะครับใครที่ชอบเล่นเนโกะ augment carry ก็จะชอบมากกว่าเดิมนะครับ patch นี้เขา buff ตัวละครฮีโร่ augment เยอะเว้ยเดี๋ยวรอดูมิเชลหรือเปล่า จีโม่ครับมีการ buff ที่ความสามารถของ skill ความแรงนะครับ ทุกดาวเลยนะครับ ใครชอบเล่นทีโมรีโล ก็หวังว่าจะเล่นดีขึ้นนะครับ แต่อย่าลืม Trick Shot 4โดน nerf นะครับ ยอริกครับมีการลด mana มา 10 หน่วยครับผมใครที่ชอบเล่น augment ยอริก carry ก็จะเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมทีมงานเขาไม่รู้จะ buff อะไรตัวละครฮีโร่ augment เลยลดแค่ mana 10 หน่วยใช่ไหมเนี่ย โซลกานะครับมีการเพิ่มความแรงของ skill นะครับทุกดาวเลยนะครับเป็นการเพิ่มของ Powerpuff Girl หรือว่าโซลกา carry นะครับได้ดีมากขึ้น แต่ว่าโซอี้นะครับโดน nerf นะครับโซอี้เอาจริงเป็นตัวละครที่น่าจะปรับยาก น้องเก่งเกินก็จะโกงเกิน น้องกากเกินก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่า skill นางต้องการให้นางเก่งนะฮะ โดน nerf damage กระสุนนะครับตอนที่ปาปกติ แต่ว่ามีการ buff damage กระสุนที่ทำการชิ่งนะครับแต่ว่า damage กระสุนที่ชิ่งจะมาไม่ค่อยได้ ถ้า damage ของกระสุนแรกนะครับฆ่าคนไม่ค่อยได้นั่นเอง ถือว่าเป็นการ nerf น้องหน่อยละกัน แต่เอาจริงผมมันก็เห็น comp โซอี้แบกนะ ทีมงานเขาไปเจอ meta ของประเทศไหนมาที่แบบโซอี้แบกของโลกเหรอ เพราะว่าโซอี้เป็นตัวละคร reroll แล้วเราไม่ค่อยได้เห็น แล้วโซอี้อยู่ใน comp Powerpuff Girl อยู่ใน comp แบบ story ที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน เพราะตอนนี้คือ meta Fast 8มากกว่า แต่อันนี้ครับอ่ะถือว่าได้เล่นเกมอยู่ครับผม แอนนี่ครับ แดงเถือก ลดเลือดเริ่มต้น ลดการ heal จากการเผา ลดเวลาในการ debuff ศัตรู มีการลดเดี๋ยว มีการลดเลือดตอนที่แอนนี่แปลงร่างที่ 3 ดาว แล้วก็ลด damage ที่แอนนี่ 3 ดาว โอเคครับแอนนี่มีการโดน nerf อยู่นะฮะ โดยเฉพาะ 3 ดาวน่าจะโดนโดยรวมแล้วครับ แต่ว่าโดยปกติก็มีการโดน nerf เลือด แล้วก็โดน nerf ของในส่วนของตอน heal นะฮะ แต่ว่าตอนที่แปลงร่างเนี่ยเป็นหมีใน 1-2 ดาวเนี่ยปกตินะครับยังได้เลือดเท่าเดิมอยู่ ถือว่าดีครับตัวละคร 4 บาทที่คุ้มที่สุดนะครับตอนที่ได้รับ buff มาตอนตัวละคร 4 บาท 3 ดาว ได้รับ buff เป็นช่วงหนึ่งนะฮะ เคนครับ โดน nerf เลือดแล้วก็เกราะกันเวท อันนี้ปกติผมจะร่าเริงดีใจ happy ฉลองปาร์ตี้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่าเคนเป็นตัวละครที่เริ่มจะแพ้ meta อยู่แล้ว ตั้งแต่มี meta ไซรัสเคนมันจะเริ่มแพ้ด้วย เพราะมันจะโดนมอร์กาน่า debuff แล้วก็โดนพวกไซรัสกระทืบ ซึ่งบางครั้งครับมันจะดีกว่าเพราะว่าดูดเลือดแล้วก็พลังเวทแรง แล้วก็เคนปัจจุบันครับแพ้ทาง comp แดดซินด้ามาก เพราะว่าซินด้าเป็นตัวละคร single target ถึงแม้เคนจะมีการตาย หรือว่าถ้าไม่มีเลยจะหนักมากครับ มันจะโดนซินด้าปาผีเสื้อใส่แล้วมันจะตายเลย ซึ่ง comp เคนนะครับ ถ้าจะเป็นเคน Heavenly อะไรก็ตามเนี่ย เคนตายแล้ว damage มันจบเลยครับ โอกาสแพ้คือเยอะมาก เพราะตัว damage หลักคือเคน เคนมันออกจะแนวแบบเริ่มเบียดโดนเบียดใน meta อยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ครับโดน nerf และอย่าลืมครับ Heavenly มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเล่นได้สะดวกสบายอยู่แล้วครับใน comp เคน เคนโดนหนักกว่าเดิม เอาจริง ผมคิดว่าโดน nerf หนักไปหน่อยหรือเอาจริงผมว่าเคนมันไม่ต้องแตะก็ได้ฮะ เอาจริงตอนนี้คิดว่ากูพูดเอาจริงเยอะมากเลย เอาเบื่อผมคิดว่าน่าจะเป็น meta ของ Heavenly ลีซินแทนนะครับที่น่าจะมาต่อจากเคนเนื่องจากเคนน่าจะโดนหนักเกินไป เหมือนกับสมัยโยเนะ Heavenly ที่โยเนะโดนหนักเกินเคนเลยมาแทน ตอนนี้ครับน่าจะเป็นลีซิน Heavenly แทนซะมากกว่า เคนไม่ควรโดน nerf ครับผมไม่เห็นด้วย ลิเลียครับมีการบอกว่าการเขวี้ยงลูกบอลของนางครับจะเขวี้ยงไปหากลุ่มที่เป็นกลุ่มศัตรูใหญ่ๆมากขึ้นนะครับมองอีกแง่หนึ่งถ้าคุณวาง carry ไว้ไกลลิเลียก็อาจจะเล็งไม่โดนนะครับลิเลียเป็นอีกตัวหนึ่งคล้ายๆโซอี้ที่ออกแบบมาได้ไม่ค่อยดี น่าจะเก่งตอนที่ cast 3ที่เป็นลูกยักษ์เท่านั้น ลูกเล็กๆ คือไร้ค่ามาก และเวลาในการปาความยาวในการกลิ้งถึงมันใช้เวลานานมาก แล้วมึงเทียบครับระหว่างที่มึงกำลังกลิ้งช้าๆ แม่งมีผีเสื้อซินด้าสวนไปกองทัพปั๊ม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  มันจะคนละเรื่องเลยฮะ แต่เข้าใจว่านาเป็น Evoker mana ควรจะได้เร็ว แต่ว่าปัจจุบันครับ Evoker 6มันเล่นยาก มันจะมีแค่ Mythic Evoker 4อะไรอย่างงี้ซะมากกว่า ก็ถือเป็นการ buff คืนครับ แต่อย่าลืมครับเรียปัจจุบันก็ยังคงอยู่ใน comp แอร์ได้ดีอยู่นะฮะ ไซรัสโดนครับ โดนลดเลือดสูงสุดนะครับ แล้วก็โดน nerf การ heal ที่ไซรัส1ดาวแล้วก็ 2 ดาวครับผม ก็ถือว่าโดนอยู่ฮะไซรัสมันจะโกงและเดี๋ยวจะโดน nerf คู่กับทางฝั่งของอัมโบรนะครับ แต่ก็ยังคิดว่าเล่นได้อยู่เพราะว่าไซรัสเลือดน้อยลงก็มีใส่พวก item เพิ่มโล่นะครับ หรือว่าแบบอาจจะมีทางฝั่งของตัวละครเศษที่จะมาช่วยในการเล่นของไซรัสเศษอยู่ดี แต่ว่าอาจจะโดนหนักหน่อยในทางฝั่งของอาจจะเป็นไคซาบุยหรือว่าจะเป็นอัมโบรครับอาจจะมีบทบาทน้อยลงนิดหนึ่งนะฮะ5 บาทครับ อันนี้แดงเถือกครับผม แต่มีการ nerf ลิซันดาหรือว่า rework อะไรก็ได้นะครับ มีการบอกว่าจะไม่มีการขว้างตัวละครนะครับที่รอดจากการแช่หม้อต้มน้ำของนางได้แล้ว และจะไม่มีการสร้าง damage นะครับให้กับตัวละครที่รอดจากการโดนขังรอบๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับบอกว่าถ้าสมมติไม่ตายปั๊บนางจะทำการขว้างไปด้านหลัง แล้วก็มี damage backline ตัวละครที่รอบๆด้วยนะอะไรเงี้ยฮะ คือโกงมากตัวละครที่ 5 บาทที่โกงเวอร์แม่เป็น 6 บาทได้เลยมั้งครับ ก็คือมีการปรับแล้วครับ จะไม่ขว้างแล้วนะครับ จะไม่มี damage แล้วนะครับ ยังมีโอกาสได้ของอยู่ถ้าฆ่าได้นะฮะ มีการลด mana มานะครับ เหลือ 105 หน่วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากขึ้นนะครับ เอาจริง ผมไม่คิดว่ามันควรขว้างนางแม่งเยอะเกินอ่ะมึงสามารถฆ่าตัวละครได้เลย แล้วมีโอกาสได้ของ ถ้าฆ่าไม่ได้ขว้างทิ้งขว้างไป backline ขว้างแทงไปข้างหลัง มีทำการ damage ด้วย แล้วก็ถ้าสมมติเหลือ1-1แม่ทำการ execute ไปเลย และเป็นเผ่าแบบ porcelain skill ไวขึ้น เป็น Arcanist skill แรงขึ้น คือเป็นตัวละครที่เหมือนกับแบบคนดีไซน์แบบไม่ได้ดูเผ่าอ่ะ มันโกงมากเลยครับ มันเลยเป็นผลให้ลิซันดาเป็น win condition ใน comp แอดได้เลยในปัจจุบัน ก็มีการโดน nerf มานะครับ ตัวละครที่โดนขังจะสู้ต่อตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น แต่ก็นะครับโดน nerf ขนาดนี้ก็มีการ buff mana คืนมาให้นะครับ เดี๋ยวนางร้องไห้ เซโตะครับมีการลด mana สุดๆนะครับ ก็เป็นการ buff comp phase ซินด้า พูดถึง phase ซินด้า ซินด้าไม่โดน ซินด้าไม่โดน อ่ะถือคิวซินด้ามาแล้วแหละครับ เราผัดคิวเนาะ TFT เป็นเกมที่ใช้ความแบบ ถ่อมตนเนาะ ตาโยเนะเป็น carry แล้ว ตาเคเป็น carry แล้ว แอดไคสาไปหมดแล้ว เหลือตาซินด้าเลยครับ ถือเป็น top meta บ้าง หรืออาจจะไม่ก็ได้นะครับ ผมอาจจะ overreact เกินไปก็ได้ แต่แค่จากตอนนี้ครับ comp ซินด้ามันเก่งอยู่แล้ว และปัจจุบันครับ ตอนนี้น่าจะ 5 ตัวละครแล้วครับ ในแผนนี้ใน comp ของมันทั้งต้นเกมกลางเกมท้ายเกมที่มีการ buff นะครับผม ซายาครับโดน nerf อีกแล้วครับ มีการ nerf พลังโจมตีของซายาเอาจริงน่าสงสาร เพราะว่าปกติซายามันจะเล่นคู่กับทางฝั่งไคซาเฉยๆ แล้วเวลามันเก่งคือเป็น carry รอง นานนานทีครับจะเป็น carry หลักได้ เพราะว่าเหมือนต้อง 2 ดาวเท่านั้นนะครับ1ดาวมันจะไม่พอ แล้วแทงต้องหนาด้วย เพราะว่านางใช้เวลาในการยิง ก็ถือว่าโดน nerf ไปครับ nerf comp ไคซาทางอ้อมนะครับผม อันนี้ฮะก็จะเป็นทางฝั่ง <laughs> อันนี้เป็นตัวละคร 4 บาทที่โดนเอาเลือดคืนนะครับ หลังจากที่มีการ buff เลือดตัวละคร 4 บาท สังเกตครับผมแอดโดน กาลิโอโอน ไคสะโดน ลีซินโดน นอติลุสโดน และออนโดน แล้วตัวเอสซินด้าไม่โดน และซินด้าครับตอนนี้ก็ถือว่ารอด เพราะว่า comp นางครับก็เอาจริงก็มีการเพิ่มแบบเกราะ แล้วก็แบบมีการเพิ่มทำให้ถึกได้เหมือนกันจากการเชื่อม phase ซินด้ารอดครับ ตัวละครที่เหลือครับเหมือนกับโดนเอา buff คืนนะฮะจากที่ผ่านมา แต่ลืมครับตัวละคร4บาทเนี่ยมันได้รับ buff มาใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีการ nerf ที่บอกว่าโอกาสเจอจะน้อยลง ตอนนี้ครับ โดนเอา buff คืนแล้วก็คือ nerf แทนแล้วก็โอกาสการเจอก็น้อยลงเหมือนเดิม เอาไว้จริงก็ถือว่าดีนะครับ ดีตรงที่ว่าตอนนี้เขา nerf ตัวละคร4บาทหลายตัวเยอะมากๆ แต่ไม่มีการ buff ตัวละคร reroll เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับ ไม่มีการ buff โยเนะอารูอะไรอย่างงี้ก็ถือว่า ทีมงานตอนนี้ยังไม่กล้ายุ่งอะไรเดี๋ยว meta มันเละเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้นะครับเป็นส่วนของ Artifact นะครับ ใครชอบชิ้นไหนก็ดูได้นะครับ แต่แปลว่านะครับทุกอย่างที่คุณเห็นตามชื่อนี้นะครับ Baiju Corrupted Vampiric Scepter อะไรพวกนี้ได้รับ buff หมดเลยนะครับ จากบรรดาทั้งหมด 20 ชิ้น ก็ดูกันได้นะครับ ถือว่ามีการ buff เยอะมากๆนะครับผมไม่เห็นไข่สโลนทองคำรูปประคำทองคำที่มันโกงสัสๆนะครับไม่มีในนี้เนาะนั่นหมายความว่าก็ถือว่าทีมงานยังใจเย็นๆอยู่นะฮะอาเมนครับ ก็ใครชอบอันไหนก็ดูเอากันได้เลยนะครับ เนื่องจากว่านาทีเราคงได้ใช้กันแต่ละอันนะครับ ก็ดูกันได้เลยนะฮะ แต่ว่ามีการบอกนะครับว่า Golden Remover นะครับ หรือประแจทองคำจะออกมาได้ในรอบ 4-2 เท่านั้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะฮะเพราะปกติเรามาใส่ต้นเกม แล้วก็รู้เร็วครับท้ายเกมเราสามารถใช้ประแจทอง ถอดของตัวละครถือของแล้วมาใช้ต่อได้เลยนะครับ อาเมนสีรุงนะครับ มีการบอกว่า Call to Chaos นะครับ Emblem จะได้มา 5 อันแล้ว Call to Chaos มีให้ Emblem ด้วยเหรอครับ ปกติกูได้แต่ค้อนแบบค้อนไล่เพื่อน 3 อัน ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็มี Augment Artifact ของ Living Forge นะครับ ก็มีการลดเวลาการหา Artifact เหลือแค่ 8 turn เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีการแก้บั๊กทั่วไปนะครับ อันนี้ครับเป็น patch ล่าสุดนะครับ 14.10 นะครับ ใครที่คิดว่าจะดีขึ้นก็ลองแบบอาจจะมาแบบชมทีมงานได้นะครับว่าเออเขา buff ถูก nerf ถูกมากพี่ แต่ส่วนตัวครับผมคิดว่าตอนนี้ comp ที่น่าจะพังงาที่สุดคือเจซินด้าเฟสที่มันเก่งอยู่แล้ว ทีมงานไม่จำเป็นต้องแตะเลยสักกันนิดหนึ่งก็ได้ เพราะว่านางค่อนข้างที่จะมาใน meta ช่วงหลังๆอยู่แล้ว ในการไป comp เวทนะครับ แต่ก็ meta ก็อาจจะโดน nerf ทางฝั่ง4บาทหน่อยลีโลน่าจะกลับมาได้บ้าง เพราะว่าตัวละคร4บาทโดนโดยรวมเยอะมากทั้งแท้งทั้งกองหลัง ตลกคืออะไรรู้ปะ ใน meta เนี้ยครับ ทั้งลักซ์ทั้งซินดราทั้งลิซันดาเป็นตัวละครใน meta หมดแล้ว แต่เรายังไม่เห็น comp อะไรรู้ไหมครับ เรายังไม่เห็น comp Arcanist 6 Arcanist 6นี่คือแทบจะไม่มีที่ยืน เพราะเหมือนกับตัวละคร tank CC ไม่มีมั้งเนโกอ้อยอะไรอย่างงี้ซีซีมันดูไม่ค่อยมี เราเลยไม่ค่อยเห็น comp Arcanist 6เลย ปกติตัวละครเวทมันจะเป็น comp ของมันได้ครับอะไรเงี้ยเหมือนกับ comp แบบเซต10ที่แบบเป็น comp ตัวเวทอะ เซตนี้ไม่มี อาจจะบอกว่าตัวละคร Arcanist มันจะเก่งในเผ่าอื่นหรือว่าผสมมากกว่านะครับ อย่าลืมนะครับว่าจะเข้าในวันพุธที่ 15 นะครับผม แล้วก็เอาไว้จริงจะมีข้อมูลเสริมด้วยนะครับ ก็คือจะมีการเอาร้านค้า rotation นะครับ ที่เวลาคุณเติมเปิดกาชาคือเกลือ แต่ไม่เกลือถ้าคุณเติมกับร้าน Pay to Win นะฮะ คุณก็จะมีเหมือนกับเป็นแต้มเก็บไว้เอาไปซื้อของเก่าๆ ที่จะเอากลับมาหมุนสับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แผนที่เก่า GB เก่าอาจจะมีท่าบูมเก่าจะกลับมาให้ซื้อกันด้วยนะครับก็ใครที่ไปเติมเยอะนะครับก็จะคุ้ม ใครที่เติมไปเยอะเยอะสุดๆแล้วนะครับทีมงานน่าจะไม่ให้คืน คุณก็ต้องเติมใหม่นะครับชะชิง เอาละครับวันนี้ผมซาโวลาไปก่อนนะครับหวังว่าแผนนี้จะดีขึ้น แต่ส่วนตัวมองแล้วดูน่าจะเป็น meta ซินดราอย่างแรกเลยครับ แต่เดี๋ยวจะมีอะไรมาเพิ่ม ก็ต้องเดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอเล่นก่อนนะครับแล้วจะได้ดูว่ามีอะไรใน patch ใหม่ฮะ วันนี้ครับผมซาโวลาไปก่อนบ๊ายบาย